One, two, three, four.
สวัสดีค่ะ พบกับช่องเบนจี้สวีเดนนะคะ วันนี้แน่นอนนะคะเบนจี้มีสิทธิพิเศษ สิทธิประโยชน์ดีๆของแบงก์กรุงเทพนะคะ มานำเสนอให้ทุกคนก่อนใครค่ะ นั่นคือดูตามชื่อคลิปเลยนะคะทุกคน คลิปนี้นะคะ จะบอกให้ทุกคนทำตามนะคะ เป็นสิทธิพิเศษที่แบงก์กรุงเทพเซอร์ไพรส์มากนะคะ ก็คือสมัครบัตร Be First Debit Debit Be First Digital นะคะ ฟรีค่าธรรมเนียมมูลค่า 400 บาทค่ะทุกคน แล้วก็ทำเองผ่านแอปรอรับได้ที่บ้านนะคะทุกคน เดี๋ยววันนี้นะคะ ดูคลิปนี้นะคะ ก็คือจะทำเองได้หมดเลยนะคะ ทุกคน สมัครผ่านแอป แล้วก็รอรับเองที่บ้านฟรีไม่ต้องไปธนาคารนะคะ ไปธนาคารนะคะ มีค่าธรรมเนียมในการทำบัตรนะคะ มีค่าใช้จ่ายนะคะ ทุกคน ดูคลิปนี้แล้วนะคะ ต้องทำตามนะคะ แล้วก็บัตรนี้นะคะ สามารถช้อปปิ้งออนไลน์ได้ด้วยค่ะทุกคน ทุกคนสามารถใช้จ่ายผ่านบัตรได้ ในเวอร์ชั่นที่เป็นแบบออนไลน์อะสมัครตัดบัตรออนไลน์ได้นะคะ ทุกคน เดี๋ยวทำยังไงนั้นดูคลิปนี้นะคะ ก่อนอื่นขอบอกสิทธิพิเศษก่อนนะคะ นอกจากจะฟรีค่าธรรมเนียมมูลค่า 400 บาทแล้ว ต่อที่ 2 สิทธิพิเศษนี้นะคะ ก็คือจะได้ส่วนลดจาก Shopee มูลค่า 300 บาทนะคะ สายช้อปปิ้งอย่างเรานะคะ อย่าลืมไปใช้นะคะ ได้ส่วนลดจาก Shopee 300 บาท ต่อที่ 3 ค่ะ มีต่อที่ 3 นะคะ แบงก์กรุงเทพเซอร์ไพรส์มากๆนะคะ ก็คือคนที่มีการใช้จ่ายผ่านบัตรนี้นะคะ จะได้ส่วนลดใน Lazada ใน Grab นะคะ เดี๋ยวเบนขึ้นสิทธิพิเศษตรงนี้ให้นะคะ โดยมีน้องกลัฟนะคะคณาวุฒินะคะ เป็นพรีเซนเตอร์นะคะ ทุกคน ทุกคนดูตามโปรโมชั่นนี้นะคะ โปรโมชั่นนี้นะคะ หมด 31 สิงหาคมนะคะ ทุกคนรีบไปสมัครนะคะ แล้วก็รอรับบัตรที่บ้านนะคะ เดี๋ยววิธีการนะคะทำยังไงนะคะ ทุกคนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องเบนจี้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้พลาดสิทธิพิเศษต่างๆของแบงก์กรุงเทพนะคะ แล้วก็มีรวมทั้งอื่นๆด้วย เดี๋ยวเบนจี้จะมาลงนะคะ ทุกคนที่เป็นแฟนคลับเบนจี้เชื่อว่าเป็นลูกค้าของแบงก์กรุงเทพอยู่แล้วนะคะ ซึ่งเราจะพลาดอย่างไรนะคะ ในการกด Subscribe ช่องนี้ไว้เพื่อที่จะให้รู้สิทธิพิเศษก่อนใคร รู้อะไรก่อนใครเกี่ยวกับแบงก์กรุงเทพแล้วก็ทุกๆอย่างนะคะ เกี่ยวกับการเงินนะคะ เดี๋ยวเบนจี้จะมาลงให้นะคะ รวมถึงการท่องเที่ยวทุกอย่างในช่องเบนจี้ก็คือครบจบในช่องเดียวนะคะ ทุกคนกด Subscribe นะคะ กด Subscribe แค่ 1 ครั้งนะคะ ทุกคนกดหลายครั้งไม่ได้นะคะ กดครั้งเดียวค่ะ กดหลายครั้งนี้แย่เลยนะคะ ทุกคน เดี๋ยวกดครั้งเดียว ส่วนกดไลค์กดแชร์ กดแชร์หลายครั้งเลยนะคะ กดแชร์ไปหน้าเฟซนะคะ กดแชร์ไปในไลน์นะคะ ส่งให้เพื่อนกดแชร์ได้ทุกอย่างนะคะ กดแชร์ไปกี่ครั้งก็ได้ค่ะ ทุกคนค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ ว่าวิธีการทำอย่างไรคะ ไปค่ะ ค่ะทุกคนนะคะเข้าไปที่แอป mbanking ของธนาคารกรุงเทพค่ะ เมื่อขึ้นหน้าจออย่างนี้นะคะ ไปที่บัญชีแถบล่างสุดนะคะทุกคน แล้วก็เลือกบัญชีที่ตัวเองจะทำบัตรเดบิตนะคะ ส่วนเบนจี้เลือกเป็นบัญชีนี้แล้วกันนะคะ กดที่ มุมขวา 3 จุดนะคะ ไปที่จัดการบัตรเดบิตค่ะทุกคน จากนั้นระบุรหัสผ่านนะคะ นี่จะมี SMS แจ้งเตือนด้วยนะคะ แล้วก็สมัครบัตรเดบิตค่ะ ข้อบนสุดเลยนะคะทุกคน จากนั้นเลือกบัตร Be First Digital Mastercard อันแรกเลยนะคะทุกคน บัตรนี้เองนะคะที่เราเกริ่นไปหัวคลิปนะคะ ส่วนบัตรอื่นๆทุกคนก็สามารถสมัครได้นะคะ สามารถดูรายละเอียดได้เลยนะคะ ส่วนบัตรนี้นะคะก็จะมีชื่อบนหน้าบัตรด้วย มีค่าธรรมเนียม0 บาทนะคะทุกคน ค่าธรรมเนียมในการจัดส่งก็คือ0 บาทเหมือนกันนะคะ ที่อยู่ในการจัดส่งนะคะ ดูตามนี้เลย ส่วนรายละเอียดนะคะ ในการถอนตั้งรหัสก็คือเหมือนกับบัตรอื่นๆ และทุกคนสามารถ ศึกษารายละเอียดของผลิตภัณฑ์ได้ตามนี้นะคะทุกคน
จากนั้นกดปุ่มยอมรับนะคะ อันนี้เป็นข้อ กำหนดเกี่ยวกับการใช้บัตรนะคะ ทุกคนลองอ่านดูแล้วก็กดปุ่มยอมรับได้เลย ส่วนอันนี้นะคะก็คือจะเป็นข้อมูลของลูกค้ารายละเอียดต่างๆนะคะ ทุกคนตรวจสอบข้อมูลดูนะคะ จากนั้นกดปุ่มต่อไปค่ะ อันนี้เป็นข้อมูล KYC นะคะกรอกข้อมูลเกี่ยวกับอาชีพที่ทำงานทุกๆอย่างนะคะ เพื่อเป็นอัปเดตให้เป็นปัจจุบันนะคะทุกคน จากนั้นกดปุ่มต่อไปนะคะ ตรวจสอบข้อมูลการสมัครบัตรเดบิตนะคะ บัตรนี้นะคะจะได้รับภายใน 7 วันทำการหลังจากที่คุณสมัครบัตรไปนะคะ หลังจากสมัครบัตรเดบิตแล้วนะคะ อย่าลืมเปิดการใช้งานด้วยนะคะ จากนั้นกด คำแถลงค่ะ แล้วก็ยืนยันและเปิดการใช้งานบัตรดิจิทัลนะคะ จากนั้นนะคะ ระบบจะให้ใส่รหัส แอป mbanking บัวหลวงของเรานะคะ จากนั้นนะคะก็เป็นอันรายการสำเร็จนะคะ อันนี้เป็นหน้าตาของใบเสร็จนะคะ ที่เราทำรายการสมัครบัตรเดบิตสำเร็จแล้วค่ะทุกคน
สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะเบนจี้นะคะก็ได้ซองจากธนาคารกรุงเทพมาเป็นแบบนี้นะคะ ทุกคนได้รับแล้ว ก็คือหลังจากที่เราสมัครเพียง 1 วันเท่านั้นก็จะมี SMS ส่งข้อความมาให้ว่าเขาได้ส่งบัตรของเราออกมาแล้ว แล้วก็ 3 วันเท่านั้นเราก็ได้รับบัตรเป็นบัตรเดบิตดิจิตอลนะคะทุกคน เดี๋ยวเบนจี้จะเปิดให้ดูเลยนะคะ ขอปิดชื่อก่อน มันจะเป็นมาเป็นแบบนี้ อุ้ย แล้วก็ เป็นรายละเอียดเป็นบัตรแบบนี้ทุกคน มีชื่อหน้าบัตรด้วย บัตรน่ารักมากๆ เป็นแบงก์กรุงเทพเซอร์ไพรส์เหมือนบัตรเครดิตเลย เป็นบัตรแบบนี้ทุกคน แล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ด้านหลังก็จะมีเป็นแบบนี้ มันจะมีเลขอันนี้ด้วยนะ ขออนุญาตปิดนะคะ เป็นบัตรแบบนี้สวยมาก มีชื่อของเราตรงแถบตรงนี้นะคะ ทุกคน มีชื่อด้วยนะ ตรงนี้ทุกคน แล้วก็เดี๋ยวเบนจี้นะคะ ก็จะ เปิดใช้งานบัตรให้ทุกคนดูนะคะว่าต้องการใช้งานบัตรต้องทำยังไงบ้างนะคะ ทุกคน เราไปดูกันเลยดีใจมาก ได้บัตรแล้ว บัตรสวยมากๆ ไม่ต้องไปธนาคารนะคะ แล้วก็สามารถใช้งานบัตรได้เลยทันที บัตรเนี่ยสามารถใช้ตั้งแต่วันที่เราสมัครได้เลยนะคะ ทุกคน แต่เป็นแบบดิจิทัลนะคะ ส่วนแบบนี้ที่จะเป็นแบบพลาสติกนะคะ เขาเรียกว่าเป็นแบบพลาสติก จะได้รับหลังจากสมัครประมาณ 3 วันส่งทางไปรษณีย์ EMS ซึ่งถือว่าเร็วมากๆนะคะ ถือว่าแบงก์กรุงเทพทำได้เร็วมากๆ และก็ดีมากๆทุกคน ไปดูกัน
จากนั้นทุกคนเข้าไปที่แอป mbanking บัวหลวงธนาคารกรุงเทพอีกครั้งนะคะ ไปที่บัญชีค่ะทุกคน แถบล่างสุดเลย
ใส่รหัสผ่านนะคะทุกคน จากนั้นเลือกบัญชีที่สมัครบัตรนะคะ มันจะขึ้นหน้าจอเป็นอย่างนี้นะคะ กดปุ่ม 3 จุดด้านบนขวามือเลยค่ะ จากนั้นนะคะ เปิดใช้งานบัตรค่ะ กดรหัสบัตรเดบิตตัวที่ 7 แล้วก็ตัวที่ 12 นะคะ จากนั้นระบบจะส่ง SMS มาให้ทางโทรศัพท์ค่ะ เป็นไงล่ะคะทุกคนดูจบแล้วนะคะ ใครทำตามหรือใครที่มีปัญหา มีอะไรสงสัยเกี่ยวกับ แอปที่เบนจี้บอกไปเมื่อกี้นะคะ กระบวนการทำหรือทุกอย่างเกี่ยวกับแบงก์กรุงเทพนะคะ ทุกคนสามารถคอมเมนต์ข้างล่างนี้ถามเบนจี้สวีเดนได้นะคะ เดี๋ยวเบนจี้จะมาตอบทุกคอมเมนต์เลยนะคะสำหรับใครที่ต้องการจะส่งกำลังใจให้เบนจี้นะคะ สามารถคอมเมนต์ข้างล่างนี้ได้เลยนะคะ ทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะเบนจี้ขอลาไปก่อนนะคะ ทุกคนสำหรับคลิปหน้านั้นมีเซอร์ไพรส์ค่ะทุกคน เพราะว่าคลิปนี้เบนจี้กว่าจะได้มาลงเนี่ยนานมาก ห่างหายจากช่อง YouTube เบนจี้สวีเดนไปนานมากนะคะสำหรับคลิปต่อไปมีเซอร์ไพรส์นะคะทุกคน แฟนคลับเบนจี้ทุกคนอย่าลืมติดตามนะคะ บ๊ายบาย